ฝนก็มากอ่อนมันจะแน่นอน <coughs> วันพรุ่งนี้ก็จะได้ลาบรรดาพี่น้องลูกหลานทั้งหลายกลับอุดรแหละมานี่ก็หลายวันตั้งแต่วันที่6ออกจากอุดรไป บุรีรัมย์แล้วเข้ามาเขาใหญ่ก็เข้ามาที่นี่ วันที่6ก็วันนี้วันที่26เป็น20วันนะ วันพรุ่งนี้ก็เป็น21วันก็กลับละ ก็นานพอสมควร มาอยู่นี่ก็ไม่ได้ว่างนะเรา มีนั่นมีนี่อยู่อย่างนั้นแหละ <coughs> ไอ้เพราะห่วงโลกห่วงสงสารนั่นนะไม่ใช่เพราะอะไรนะ เรานี่ดีดิ้นที่สุดในชาตินี้เป็นชาติที่ดีดิ้น เพื่อชาติบ้านเมืองของเราเด่นมากทีเดียว เวลาชาติจะล่มจมก็เราเป็นผู้นำเอาเราจะช่วยนั่น เราลืมเมื่อไหร่ออกคำพูดปางออกมาเลยแล้วก็นำจริงๆด้วย ชาติไทยทั้งชาติ ปู่ย่าตายายพาถ่อพาพายมาด้วยความสงบร่มเย็นสมบูรณ์พูนผล ไม่มีอะไรขัดข้อง ขาดเขินเลยแต่พอมาถึงลูกหลานไทย62 ล้านคน นี่เมืองไทยจะจมต่อหน้าต่อตาเราก็อยู่ในท่ามกลางนั้นด้วยทำไงวะ นั่นแหละมันถึงได้ดีได้ดิ้น ได้อุตส่าห์พยายามแต่ก็ นับว่าพอสมควรอยู่สมเหตุสมผลที่ดีที่ ค่อยกระเตื้องขึ้นมา <coughs> คนก็ได้อาจได้ทำเข้าสู่ใจบ้างนะ วัตถุที่ว่าช่วยชาติบ้านเมืองคนทั้งหลายเขา คิดถึงเรื่องวัตถุแล้วว่าเงินทองเข้าของอะไรที่จะช่วยชาติบ้านเมือง แต่เราไม่ได้คิดอันนี้มากยิ่งกว่าจะทำเข้าสู่ใจคน คราวนี้เป็นคราวที่ทำจะเข้าสู่หัวใจคนนั่น เพราะทำเหล่านี้จะไม่ได้ออกแต่ก่อนไม่เคยออกคราวนี้จะได้ออกแล้วว่าก็ออกจริงๆ ถึงเป็นแกงหม้อใหญ่ก็ออกเป็นอรรถเป็นธรรมตามขั้นภูมิของผู้มา ศึกษาอบรมดังที่เต็มศาลานี่แหละเห็นไหมล่ะ นี่แหละทำเข้าสู่ใจทำให้แน่นหนามั่นคงทุกอย่าง วัตถุเงินทองเข้าของเข้า สู่ใจไม่อะไรเป็นสมบัติ ที่เสี่ยงทายไม่ค่อยแน่นอน แต่สมบัติภายในใจได้แก่ธรรมสมบัติ นี่เป็นสิ่งที่แน่นอนในใจอบอุ่น อะไรจะขาดเหลือมากน้อยนี่ก็ไม่ดีดไม่ดิ้นจนเกินไปสำหรับคนมีธรรม แต่ถ้าคนไม่มีธรรมนี่ดิ้นมากนะดิ้นที่สุด มีมาก็ดิ้น หมดไปก็ดิ้นอย่างนั้นไม่อยู่ในความพอดีแล้วเพราะกิเลสไม่เคยพาใคร ให้พอดีแล้ว ต้องดีดต้องดิ้นตลอดเวลาทั้งขึ้นทั้งล่อง ความดีดดิ้นไม่มีอะไรเกินกิเลส ความสม่ำเสมอ นี่ไม่มีอะไรเกินธรรม ธรรมอยู่ด้วยความสม่ำเสมอเอาหมดก็หมดยังก็ยัง แต่การปฏิบัติตนเพื่อความสม่ำเสมอดีงามในธรรมทั้งหลายไม่ปล่อยไม่วาง นี่เรียกว่าปฏิบัติธรรม ขอให้พี่น้องทั้งหลายนำธรรมไปปฏิบัตินะ อย่าเห็นแก่โลกสงสารจนเกินเนื้อเกินตัวมันจะไม่พาใครเจริญนะ ถ้าใครเจริญด้วยการดีดดิ้นไปตามวัตถุสิ่งของเงินทองในโลกนี้โลกนี้เจริญไปนานแล้วนะ นี่ทำไมจึงดีดจึงดิ้นจึงเป็นฟืนเป็นไฟดีไม่ดี เผากันรบกันเป็นเถ้าเป็นถ่านไปมากต่อมากเขาเพราะเห็นแก่วัตถุ เป็นของสำคัญยิ่งกว่าธรรม ถ้าต่างคนต่างมีธรรมในใจผู้ใหญ่กับผู้น้อยอยู่ด้วยกันเป็นผาสุก เหมือนพ่อแม่กับลูกมีลูกกี่คนพ่อแม่เลี้ยงดู ได้เสมอกันโตด้วยกันหมดนะนั่นนะทีนี้โลกนี้อยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ประเทศใหญ่ เท่าไรมีสมบัติเงินทองมาก คอยเฉลี่ยเผื่อแผ่ประเทศเล็กประเทศน้อย ให้เกาะได้ยึดไปพอเป็นที่ร่มเย็นนั่น ถ้าเป็นธรรมเป็นอย่างนั้น ประเทศใหญ่เท่าไรก็ยิ่งทำความร่มเย็นให้แก่ผู้น้อยนะ นี่เรียกว่าธรรม ถ้าเป็นกิเลสแล้วใหญ่ถ้าเรายิ่ง กินยิ่งกลืนยิ่งรีดยิ่งไถเอาทุกแบบทุกฉบับที่กิเลสอยู่ที่ไหนแต่โลกนี้ชอบมากนะ ไม่เคยมีใครเห็นภัยของกิเลสตัณหาเลยไม่มี มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ที่นำศาสนามาพอได้ส่องดูว่า ภัยของกิเลสเป็นยังไง คุณของธรรมเป็นยังไงได้นำมาประพฤติปฏิบัติ ไม่ผาดโผนโจรทะยานจนเกินไปคนมีธรรม ไม่ว่าจะเป็นประเทศเขตแดนไม่ว่าจะเป็น ชุมนุมชนที่ใดถ้ามีธรรมเข้าแฝงอยู่แล้วจะพอเป็นไปทุกอย่างนั่นแหละไม่ผาดโผนโจรทะยาน เรื่องกิเลสเป็นเรื่องผาดโผนมากแต่ส่วนมากจะทำให้ล่มจมด้วยความ ดีดความดิ้นหวังมั่งหวังมีหวังดีหวังเด่นและกิเลสพาใครให้ดีให้เด่นก็ไม่เคยมีแต่มันก็หวังของมัน ตาม อำนาจของกิเลสมันกวนใจนั่นแหละชักจูงไปให้ดีให้ดิ้นนั่นนะฉะนั้นจึงให้พามีกันมีธรรม โลกเราก็ได้อาศัยมาตั้งแต่วันเกิด พอตกคลอดออกมาก็กินแล้วอยู่แล้วนอนแล้ว ใช้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่เราใช้มันมา เรื่องธรรมภายในใจก็ควรจะให้มีแทรกเข้าไป ให้รู้จักประมาณในการอยู่การกินใช้สอยทุกอย่าง อย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเกินเนื้อเกินตัวทำคนให้เสียได้นะ ให้พากันตั้งใจปฏิบัติอรรถธรรมเข้าสู่ใจ ธรรมถ้ามีอยู่กับผู้ใดผู้ใดก็ตาม จะมีความสงบร่มเย็น สู้หัวนอนที่ไหนก็พอได้นะ ถ้ามีธรรมในใจ ถ้ามีตั้งแต่วัตถุภายนอกอยู่ภายในใจ ใจเป็นผู้กวาดผู้ต้อนเอามาแล้วเราก็ใจนั้นเป็นไฟเผาตัวเอง ด้วยสมบัติทั้งหลายนั้นมากลายเป็นไฟเผาหัวอกตัวเองโดยไม่รู้สึกตัว เพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องรักษาสมบัติมีมากน้อยก็ชุ่มเย็น ใครมีธรรมในใจมีสมบัติภายนอกมากน้อยก็ชุ่มเย็นชุ่มเย็นเป็นคุณสมความมุ่งหมายของตัวที่สาะแสวงหาสมบัติเหล่านั้นมาครองนะ ถ้ามีธรรมถ้าไม่มีธรรมแล้วหามาเท่าไรก็มาเป็นไฟเผาตัวเองให้ลืมเนื้อลืมตัวนะ ธรรมจึงเป็น ของสำคัญมากให้มีแทรกอยู่กับทุกหัวใจคน เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเรา ควรจะระลึกดีชั่วผิดถูกจากประการใดบ้าง ตื่นขึ้นมาวันหนึ่งจนกระทั่งถึงหลับ เราคิดถึงความดีความชั่วผิดถูกประการใดบ้างในการเคลื่อนไหวของเรา การประพฤติตัวเป็นยังไงบ้าง ให้ทดสอบดูตัวเองถ้าทดสอบตัวเองวันนี้บกพร่องมากทำตั้งแต่ความชั่วช้าระบบตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับวันนี้ขาดทุนมากนั่น เรียกว่าคนทดสอบตัวเองสมกับว่าเรารับผิดชอบตัวของเราเอง ถ้าเห็นว่าไปทางไม่ดีให้เหยียบ <coughs> เบรกห้ามล้อไว้อย่าให้มันผาดโผนโจรทะยานเกินไป ให้เร่งทางความดีแก้กันแก้กันเหยียบเบรกห้ามล้อไว้เร่งคันเร่งเพื่อความสงบร่มเย็น ยิ่งเข้าสู่ใจของตัวเองปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดี มันก็ดีเท่านั้นคนเรา การตกแต่งใดก็ตามสู้การตกแต่ง ตัวของเราไม่ได้นะ ตัวของเราเป็นผู้ครองโลกครองเราแล้วก็ครองโลกครองสงสารถ้าต่างคนต่างมีธรรมเป็นเครื่องปกครองตนเองแล้วโลกกว้างแคบขนาดไหนก็อยู่กันเป็นผาสุก ถ้าไม่มีธรรมปกครองมีแต่กิเลสแล้วกว้างแคบขนาดไหนเป็นไฟเผากันได้ไม่สงสัย ลบราฆ่าฟันมีตั้งแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นล่ะ เรื่องอรรถเรื่องธรรมแล้วไม่ลบ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันกันช่วยเหลือกัน ใครมีความจำเป็นอะไรๆช่วยเหลือกันไปโดยลำดับนั่นเรื่องธรรม ถ้าเรื่องกิเลส แล้วมีแต่ขยี้ขยำตำให้แหลกแตกกระจัดกระจายหาชิ้นดีไม่ได้เลยนี่คือกิเลส กิเลสไม่ส่งเสริมใครทั้งนั้นแหละให้มีความสุขความเจริญ มีตั้งแต่ความดีดความดิ้นทั้งเขาทั้งเราโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยกิเลสก็เท่ากับเต็มไปด้วยฟืนด้วยไฟ เผาไหม้กันได้ทั้งนั้นต้อง มีธรรมคือน้ำดับไฟ ทีนี้ย่นก็มาหาผู้ปฏิบัติ เห็นได้ชัด อันนี้เห็นได้ชัดมากทีเดียว ยิ่งกว่าเราจะดูทั่วๆไปดูเขาดูเราทั่วๆไปดูไม่ค่อยออก แต่ดูใจตัวเองนี่ดูออกนะ วันไหนภาวนากิเลสมันดีดมันดิ้นมากวันนั้นจะหาความสุขไม่ค่อยได้นะนักภาวนา ดีไม่ดีนอนไม่หลับนี่เคยเป็นแล้วนะ ภาวนาคือมันได้อารมณ์มาจากภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสสัมพันธ์กับอารมณ์ที่เป็นพิษเป็นภัย ไฟอยู่ภายในใจมันก็มีก็ออกรับกัน ทีนี้ก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอารมณ์ของใจ แล้วก็ภาวนาเพื่อสงบใจไม่ลง จิตเลยดีดเลยดิ้นกับสัญญาอารมณ์ที่ผ่านไปแล้ว นำมาครุ่นมาคิดอยู่ภายในใจเผาตัวเองวันนั้นจิตไม่สงบ และเมื่อจิตไม่สงบทุกทั้งวันนักภาวนานะ เมื่อทุกทั้งวันก็เห็นเหตุเห็นผลวันนี้เป็นยังไงจิต ทุกวันก็เห็นสงบร่มเย็นไม่เห็นมีเรื่องมีราวอะไรวันนี้ทำไมจึงดีดจึงดิ้นเอานักหนา บังคับบัญชาอะไรก็ไม่อยู่เป็นเพราะเหตุใดนั่น มันก็จับสาเหตุได้นี่เป็นเพราะสาเหตุ กระทบสิ่งนั้นกระทบสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ของใจ ใจนำนั้นมาเป็นอารมณ์ก็เป็นไฟเผาตัวเองนี่แหละ บ่อแห่งความไม่สงบบ่อแห่งฟืนแห่งไฟอยู่กับความครุ่นคิดสิ่งที่ผ่านมาแล้วเอามาเป็นปัจจุบันเผาหัวอกตัวเองแต่ใหม่นั่น ปัด อารมณ์ทั้งหลายที่เคยเป็นมาแล้วไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็ให้ปัดมันออกเอาสั่งสมอารมณ์ดีเข้าไป มันอยากจะคิดนะถ้าอารมณ์ไม่ดีสิ่งไม่ดีชอบจะคิดมากกิเลสเป็นอย่างนั้น มันไม่ให้ทำเดินได้ละบังคับ มันจะไปไหนวะ วันนี้ไม่ให้มันคิดวันนี้ จิตใจเดือดร้อนมากวุ่นวายมากเพราะความคิดไปตามกิเลสหักเข้ามา ไม่ให้มันคิดถ้ามันจะดีจะดีแล้วกิเลสพาคิดไปมากแล้ว เราควรจะถึงนิพพานนานแล้วนานนี่ถึงจะแดนนรกนรกทั้งเป็นตกนรกทั้งเป็นเพราะอารมณ์เผาตัวเองนั่น จะย่นเข้ามาวาดหัวใจนี้ไม่ให้มันคิดเอาธรรมชาล้างเข้าไป ผู้ที่มีคำบริกรรมพุทโธเอาพุทโธ เข้าไปธัมโมสังโฆเข้าไป สร้างสมาธิก็เอาสมาธิติดแนบเข้าไปสติเป็นพื้นฐาน นี่มันก็สงบลงได้กิเลสจะหนาแน่นยิ่งกว่าภูเขาผ่านสติไปไม่ได้นะ สตินี่เป็นสำคัญมากที่สุดถ้าลงสติได้ติดอยู่กับใจแล้วกิเลสเกิดไม่ได้ พูดให้มันชัดเจน นี่เราเป็นนักภาวนาเล่าฝึกของเรามาแล้วก่อนที่จะนำมาพูด มันดีดมันดิ้นเอายกตัวอย่างเช่น จิตของเรามีความเจริญตอนที่ออกจากกรุงเทพนี้ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่โคราช อำเภอจักราชแหมจิตแน่นหนามั่นคง เป็นหินไปเลยทีนะเพียงขั้นสมาธิ แต่มันไม่รู้จักวิธีรักษาเพราะสิ่งไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยเป็นจึงไม่รู้วิธีรักษาก็รามือบ้างนอนใจบ้างทำกฎหลังเดียวไม่เสร็จนะ ทำกฎเพราะกฎมันขาด เราออกไปเอากฎเก่าเข้ามาใช้ เอามาใช้แล้วมันขาดจะทำกฎหลังเดียวไม่เสร็จจิตที่เคยสงบแนบแน่นนั้นเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างเพียงเท่านั้นนะ โดดออกเลย ออกไปบัติฟาดกันซะจนปีหนึ่งกับ5 เดือนฟังจีนะ นี่เราเป็นเองนะ ในปีหนึ่งกับ5 เดือนเจริญ อุตส่าห์พยายามดีดดิ้นแทบเป็นแทบตายได้14-15 วัน ไปถึงขั้นนั้นก็สงบอยู่เพียง2 คืน3 คืนแล้วลงเลย ลงเลยอย่างนั้นตลอดมา ถึงปีกับ5 เดือน นี่มันจะเป็นเพราะอะไรจึงได้นำคำบริกรรมเข้ามา นำคำบริกรรมพุทโธเข้ามาติดกับจิตแล้วสติจับติดไม่ให้มันเผลอ ไม่ให้มันคิดไปไหนเอา มันเจริญแล้วมันจะเสื่อมไปไหนเอาเสื่อมก็เสื่อมไปเจริญเจริญไป เราเคย หักห้ามพอแล้วไม่เกิดผลเกิดประโยชน์ที่นี่ไม่ห้าม แต่สติ กับคำบริกรรมกับจิตใจนี้จะไม่ให้แยกจากกันเลยฟาดกันอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมให้คิดไปไหนเลย แล้วจิตใจก็ค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามา สงบเข้ามาจนกระทั่งถึงขั้นมันจะสงบเต็มที่ของมันแล้วเสื่อม อยู่ได้2-3 คืนเสื่อมลงไป คราวนี้เปิดเลยปล่อยเลยเอาสงบไปมันจะเสื่อมไปแดนไหนให้มันไป แต่คำว่าพุทโธกับสตินี่เราจะไม่ปล่อยจากใจ เอาคำบริกรรมคือพุทโธพุทโธตามจริตนิสัยชอบ บังคับไว้ด้วยสติ เอาเจริญอยากเจริญเจริญเอาอยากเสื่อมเสื่อมปล่อย นี่จะเอาแต่พุทโธ กับสติติดกันไปนะซักนี้พอถึงขั้นเจริญไปแล้วมันจะเสื่อมเอาเสื่อมปล่อยเลย ไม่เสียดายความทุกข์เกิดจากความเสียดายนี่มากต่อมากแล้วคราวนี้ไม่เสียดาย เอาปล่อย พุทโธไม่ปล่อย สติไม่ปล่อยไปถึงนั้นแล้วแทนที่จะเสื่อมไม่เสื่อมนะ ค่อยเจริญขึ้นเจริญปล่อยเลยนะปล่อยอย่างเปิดหัวอกเลยเอาเสื่อมลงไป เราเคยเสื่อมมาแล้วเป็นเวลาปีกับ5 เดือน นี่มันเป็นอย่างนี้เจริญขึ้น14-15 วันเจริญขึ้นถึงนั้นแล้วเสื่อมลงเสื่อมลง ที่นี่ไม่เสื่อม ไม่เสื่อมก็ สตินี่ติดแนบติดแนบตลอดเวลาจิตก็เจริญขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็ทราบได้ว่าอ๋อ นี่ขาดคำบริกรรมสติขาดไปตรงนั้น เมื่อขาดสติแล้วความเพียรก็ขาดไปด้วยกัน จิตใจที่มี ความเสื่อมลงได้ที่นี่ไม่เสื่อมพุ่งเลยขึ้นได้ นี่แหละปีกับ5 เดือน ที่ได้ทดสอบตัวเองแล้วตั้งคำบริกรรมใหม่ มีสติติดกับหัวใจนั้นไม่ให้เผลอเลยไม่เสื่อมก้าวขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่ก็เป็นครูสอนอย่างเอกสอนเรา เราที่ได้นำมาสอนบรรดา ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายให้ถือเป็นสติ สติเป็นสำคัญมากทีเดียวนะ จากนั้นก็เจริญเรื่อยเรื่อยเลย ที่ตั้งรากตั้งฐานได้ก้าวเข้าสู่วิปัสสนาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์นี้โหยกระจายตายแตกไปหมดเลยนั่น ผ่านจากรูปกายนี่หมดโดยสิ้นเชิงหมด นี่เวลาพิจารณาร่างกายถึง ร่างกาย มันเป็นรูปธรรม เมื่อจิตยังอยู่ในขั้นรูปธรรม มันต้องพิจารณาร่างกาย ให้แหลกละเอียดจนกระทั่งมันปล่อยว่า ร่างกายหมดความหมายไม่เอาแล้วอิ่มพอแล้ว กิเลสมีกามกิเลสเป็นต้นอยู่กับร่างกายพอพิจารณาร่างกายให้แตกกระจัดกระจายลงไปไม่มีเงื่อน ติดกันแล้วที่นี่ก็กามราคะ ขาดไปขาดไปนี่ก็เหลือแต่นามธรรม ทีนี้รูปธรรมไม่มี ตั้งขึ้นเป็นรูปเป็นกายนี่เราจะแยกธาตุแยกขันธ์เป็นนั้นนี้ไม่ได้ พอตั้งขึ้นพร้อมดับพร้อมดับพร้อมดับพร้อมมันดับด้วยเร็ว ไม่ได้ดับช้าๆนะ เห็นว่าอันนี้เป็นอนิจจังอันนั้นเป็นทุกขังอันนี้เป็นอนัตตาอันนั้นเป็นอสุภะสุขังไม่ทัน พอเกิดพับดับพร้อมดับพร้อมดับพร้อมนี่ปัญญาขั้นนี้ มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่มีอสุภะอสุภัง ผ่านไปเลยจิตกับร่างกายก็ผ่านไปด้วยกันหมดอิ่มพอ ในการพิจารณาร่างกายทุกสัตว์ทุกส่วน จากนั้นมันก็เป็นนามธรรมเอาร่างกายเป็นเครื่องฝึกซ้อมให้นามธรรมเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับภายในจิต อะไรดีก็ตามชั่วก็ตามเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับมันก็เข้าไปหาใจจิตก็ วนอยู่กับในวงนามธรรม ส่วนรูปธรรมร่างกายเป็นแต่เพียงว่าเอามาฝึกซ้อมเอารูปนี้ตั้งขึ้นฝึกซ้อมเพื่อนามธรรมจะได้มีความเฉลียวฉลาด รอบคอบรวดเร็วต่อไปนี้ร่างกายก็หมด พอตั้งความดับพร้อมดับพร้อมดับพร้อมนั่น นี่แหละที่นี่ก็มีแต่นามธรรม นามธรรมกับสัญญา สังขารวิญญาณ มันเกิดขึ้นจากไหนเกิดขึ้นจากไหนเกิดขึ้นจากจิต ไล่เข้าไปไล่เข้าไปสติปัญญาขั้นนี้เกรียงไกรนะ นี่ถึงขั้นนี้แล้วเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ความเพียรเป็นไปเอง เรื่องความภาคเพียรคำว่าขี้เกียจขี้คร้านไม่มี ต้องล้างเอาไว้ กลางคืนกลางวันไม่หลับไม่นอน ซัดกันตรงนี้แล้วจนทะลุเลย ว่าวิชาปัญญาสร้างคาราขาดสะบั้นลงไปแล้วนิพพานถามหาอะไรท่าน ทำพระพุทธเจ้าสอนแบบเดียวกัน พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นแล้วนำมาสอนคำสอนจะผิดไปไหน ดำเนินตามนั้นแล้วมันก็เป็นไปเองไปเอง แล้วถึงตรงจุดไหนจุดไหนสันทิฏฐิโก เป็นเครื่องตัดสินผลงานของตนไปโดยลำดับจนกระทั่ง วาระสุดท้ายสันทิฏฐิโกขั้นสุดยอดก็ตัดสินปึ้งลงมาเลยขาดสะบั้นสมมุติไม่มีอะไรเหลือขาดโดยสิ้นเชิงนั่นแหละทีนี้ไม่บอกว่าวิมุตติก็ มันก็รู้แล้วขาดแล้วคนละฝั่ง ฝั่งวัฏวนตายพร้อมกัน ฝั่งวิวัฏฏะไม่ต้องมาเกิดมาตายต่อไป มันก็เป็นคนละฝั่งแล้วด้วยการปฏิบัติของเรา ที่เราทำพระพุทธเจ้าสอนอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นปัจจุบันธรรมตลอดมา ไม่ใช่เป็นธรรมที่ล้าสมัยที่กิเลสมัน เหยียบย่ำทำลายว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการปฏิบัติด้วยความคือความล้าสมัยมรรคผลนิพพานไม่มีพระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้วนานแล้ว ไม่มีมรรคผลนิพพานนี่กิเลสมัน เสี่ยมสอนเราก็เชื่อกิเลสเพราะมันโง่อยู่แล้ว วิ่งไปตามกิเลสแล้วไม่มองดูมรรคผลนิพพาน ถ้าจะไปปฏิบัติอาจธรรมก็ กิเลสตัวนี้ก่อหมดเสียก่อนเสียฟาดกิเลสตัวนี้ขาดสะบั้นไปแล้ว กิเลสมันไปไหนที่นี่ มันอยู่ในหัวใจมาตั้งกับตั้งกันแล้วมันไปไหน ก็ทำละสังหารมันขาดสะบั้นไปแล้วตัวไหนจะมาเก่ง ก็มีแต่นิพพานธรรม ปรากฏจ้าอยู่ภายในจิตใจกิเลส แอบแฝงแม้เม็ดหินเม็ดทรายไม่มีเลยนั่นแหละท่านผู้บริสุทธิ์บริสุทธิ์อย่างนี้ตั้งแต่กิเลสขาดแล้วไม่มีอะไรกวนใจ หมดโดยสิ้นเชิง กิเลสเป็นสมมุติ หยาบละเอียดเป็นกิเลสเป็นสิ่งก่อควรได้ทั้งนั้นเมื่อกิเลสขาดสะบั้นหมดทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดไม่มีอะไรเหลือในใจแล้วนิพพานผึ่งขึ้นมาเลยถามหานิพพานทำไมความบริสุทธิ์นั้น มันเป็นอยู่กับหัวใจของทุกคน การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนั้น นี่คือเหลือธรรมพระพุทธเจ้า ที่สอนอยู่เวลานี้คือล้าสมัยเลย มีแต่กิเลสนะตัวล้ำยุคล้ำสมัยมันเหยียบย่ำทำลายอรรถธรรม ไม่เห็นอรรถเห็นธรรมสอแสวงหาธรรมไม่ได้ถูกกิเลสกีดกัน ไว้ทุกแง่ทุกมุมจนจะก้าวขาไม่ออกขึ้นที่ว่าจะไปทำความดีก้าวขาไม่ออกกิริยาแสดงความดีแสดงไม่ออกกิเลสมัดศอกมัดแขนมัดมือมัดเท้ามัดคอไว้หมดแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะมีแต่ลมหายใจกิเลสมัดหมดมันดีไหมพวกเราพิจารณาสิคนทั้งคนไม่มีค่ามีราคาถูกกิเลสมัดไว้หมด กระดูกกระดิกไปไหนก็ไม่ได้กิเลสมัดหมดดีไหมล่ะเพราะกิเลสมันขาดสะบั้นออกไปหมดดีดผึ่งอะไรนั่น กิเลสตัวไหนมันเก่งให้มา บอกเลยว่าเอาโคตรมีกี่โคตรกิเลสเอาให้มา เราก็มีโคตรของธรรมก็มีโคตรของกิเลสมีเอาฟาดกันไม่มีหมด โดยสิ้นเชิง ที่ถามหาไหนนิพพานถามที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านแสดงให้แก้กิเลสกิเลสตัวปิดบังนิพพานเปิดกิเลสหมดแล้วไม่ต้องถามถึงนิพพานโล่งไปหมดนั่น นี่คือการปฏิบัติอาธรรมมีปัจจุบัน สดๆร้อนๆไม่ได้คือได้ล้าสมัยดังกิเลสมันหลอกลวงสัตว์โลกให้หดมือหดเท้าไม่อยากสร้างคุณงามความดีมันหดไปหมดนะถ้าลงทำเปิดนี่แล้วมัน ก็ยิ้มยิ้มย่องอุตส่าห์พยายามในความภาคความเพียรพระพุทธเจ้านิพพาน ไปนานเท่าไรก็ตามทำเพื่อความพ้นทุกข์แสดงไว้แล้วเรียกสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วเอาก้าวตามนี้ก้าวตามนี้91ถูก92ถูกใกล้เข้าไป93ถูกใกล้เข้าไปสุดท้ายก็ถึงนิพพานได้เหมือนพระพุทธเจ้านั่นเอง ขอให้ก้าวเดินตามทางของท่าน ถ้าผิดแล้ว91 2 9 3นะผิดไปเรื่อยๆออกนอกลู่นอกทางตกหลุมตกบ่อตกนรกอเวจีทั้งเป็นไปเลย นี่ผิดจากทางของพระพุทธเจ้าถ้าถูกต้องตามทางพระพุทธเจ้าแล้วกงแนวกงแนว ให้พากันจดจำมันนะ เรานี่ห่วงหน้าห่วงหลังนะ ไปทางโน้นห่วงทางนี้ไปทางนี้ห่วงทางโน้นก็เพราะชาวพุทธเราไม่ค่อยได้หน้าได้หลังอะไรเรื่องศีลเรื่องธรรมเฉพาะอย่างยิ่งจิตตภาวนาแทบไม่มีในหัวใจเลย เงียบทางบุกเบิกกิเลสตัณหาให้เห็นแจ้งชัดภายในจิตใจมันไม่ได้บำเพ็ญตรงนี้กิเลสตัณหามันก็ตัวมันมืดๆมันก็ปิดไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนหาเวลาสว่างไสวก็ไม่ได้ นี่แหละมันก็เสียตรงนี้แหละพวกเราอยู่ลอยๆไป ไม่ทราบว่าตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนเวลานี้มันก็มืดอยู่แล้ว มันจะไปแจ้งที่ไหนถ้าไม่ใช่ทำเปิดทางมันออกให้กว้างขวางภายในจิตใจยังไงก็กว้างไม่ได้ถ้าทำเปิดเข้าไปนี่มันสว่างสบายออกไปทันทีเลยจ้าไปหมดเลยนั่นพากันจำเอานะ การปฏิบัติธรรม นี่เราพูดอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เราพูดด้วยการปฏิบัติมาแล้วหายสงสัยหมด บรรดาธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีที่สงสัยประหนึ่งว่าอยู่เข้าไปนั่งอยู่ในท่ามกลางพระพุทธเจ้าและอรหันต์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ ตั้งแต่ขณะที่กิเลสขาดสะบั้นจากใจเป็นอันเดียวกันแล้วนั่น ในขณะนั้นนั่นละทำสดๆร้อนๆอย่างนี้เอาทำลงไปที่นะ เมื่อมันถึงกันไม่ต้องไปถามใครมันก็รู้เอง ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้เรื่องคาดโน่นคาดนี่สวรรค์อยู่โน่นนิพพานอยู่นี่กิเลสอยู่ที่ไหนมันเผาหัวเจ้าของไม่ดูมัน ถ้าดูมันตัวกิเลสตัวมันเผาหัวใจมันก็จะแก้กิเลสที่หัวใจออกได้นะนี่มันไม่ดูกิเลสที่หัวใจ มันไปดูฟากเมฆฟากหมอกนั่นนะก็เลยไม่ได้เรื่องเอาละวันนี้พูดเพียงตอนนี้แหละพอเหนื่อย พูดขึ้นมาเหนื่อย